สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะครับ ก็วันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกมบันทึกลับสามก๊กนะครับผมอ่าครับก็วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมแล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าอีเวนต์ Halloween ได้มาถึงแล้วนะครับผมฮะเป็นอีเวนต์ที่เรารอคอยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมา อันนี้คืออะไรอะ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่าโชคถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด จะได้อ๋ออารมณ์เหมือนไอ้นี่ใช่ปะต้องให้เก็บโอเค ให้เก็บเป็น quest นะครับ อ่า อย่างนี้เนาะ แต่ก็แจกเยอะอยู่นะ อ่าสามร้อย สามร้อย คือถ้าเก็บครบก็จะได้ เอ่อ สามพันตำลึงประมาณ โอเค ทีนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูตรงนี้กันนะฮะ อ่ะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ โปรดรับไปยังหน้าหลักเพื่อร่วมกิจกรรมถุงโชคตำลึง อ๋อ โอเค อันนี้ช่างหัวมันก่อน นะ เดี๋ยวสิ่งอื่นใดนะครับ เราจะมารับของรางวัลกันนะครับผมนะโบนัส Halloween นะหมื่นตำลึง นะครับ ของเพียบเลยนะฉายา Halloween ด้วยนะโอเค ก็มีหมื่นตำลึงเอ่อหีบลุงนะครับ อุปกรณ์ลุง หีบสุ่มชุดทองสัตเทพขั้นสี่ครับหนึ่งอัน นะ หีบปรารถนาห้าร้อย ไอ้ป้ายอัญเชิญตอนนี้มีร้อยอันแล้วก็อันนี้ฉายา Halloween บวกเลยห้าแสนนะครับ ส่วนร้านค้า Halloween ตอนนี้นะครับ มีขายของดีอยู่นะนะครับก็รอบนี้มีขายเป็น ชิ้นส่วนแม่ทัพวุ้งนะครับ ส่วนไออมยิ้มม่วงอันนี้ต้องเติมนะครับผมถ้าคุณอยากต้องเติมนะ ไอชิ้นส่วนกิเลวารีก็คือร้อยตัวพอดีนะสำหรับแรกตัวตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันห้ายี่สิบร้อยห้ายี่สิบนี่เท่าไหร่ร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบเศษ โอเค not bad not bad จริงๆ น่าทำสี่ดาวเนี่ย คือถ้าผมซื้อจากไออีเวนต์สั่งการใต้ล่านี่ก็ได้สามดาว ถ้าเติมนี่ก็ได้สี่ดาวจบเลย ชิวๆฮะแต่เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะ ขอยับยั้งชั่งใจไว้ก่อนนะนะครับ ชิ้นส่วนแม่ทัพทอง สิบหก เรื่องหนึ่งนะฮะซื้อได้ สิบสองครั้งก็เท่ากับ หกสิบ เศษนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะอ่ะแต่ถ้าผมซื้อผมก็จะได้กำเหลง คิดว่าได้ น่าได้กำเหลงห้าดาวแล้วนะครับ ผมเล็งห้าดาวไว้ นะ เอ่อหีบที่มันสัตว์เทพทองได้ห้าสิบเศษนะ อันนี้ได้ร้อยเลยนะครับ ว้าว คุ้มไหมเนี่ยได้ร้อย ผมอยากจะหาหลู่ฉีเพิ่มไงให้คนอื่นนะ ให้คนอื่นใช้ ครับ อืมฮึ โอเค ร้านอันนี้มีอะไรบ้างอะ ชิ้นส่วนแม่ทัพทองยี่สิบเลือกหนึ่งชิวสัตว์เทพสี่เลือกหนึ่งโอเค โห อันหนึ่งสองหมื่นตำลึงว้าว แพงสุดๆนะ นี่นะถ้าใครอยากจะเติมอมยิ้มนะครับก็ นี่นะ มีส่วนลด ไปเก้าเก้าเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งเหรอ ร้อยหนึ่งเอ่อห้า ร้อยหนึ่งซื้อได้สิบครั้งห้าสิบเศษโอ้ ยี่สิบหก ยี่สิบหกครั้งสองร้อยหกสิบเศษสองร้อยหกสิบ โอ้ สามพันไม่น่าจะพอนะ <laughs> สามพันบาทไม่พออะเติมไม่พอ นะครับอ่ะ ถ้างั้น เดี๋ยวเรา ซื้อไอ้นี่ก่อนเนาะ อ่ะซื้อได้ไหมซื้อได้เนี่ย สิบสองครั้ง หมดเลยอะ <laughs> หมดแล้วนะขายหมดจบแล้ว ถ้าอยากอยากได้ก็ต้องไปหา เอ่ออันนี้นะต้องมาซื้อจากนี้แทนนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป ดูหลายอย่างนะวันนี้เรามีอะไรอย่างให้เราเราซื้อนะครับผมเริ่มจากนี่นะสั่งการใต้ล่า คือตอนแรกอ่ะผมเล็งไว้ว่าอีเวนต์เนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่สั่งการใต้ล่ารอบนี้มาผมจะซื้อปีกขั้นสาม แต่เผอิญว่า ไอ้ แรกไอ้เนี่ย มันมีแลกอะไรนะนี่ไงมันมีแลกชิ้นส่วนไปทับลุงได้นะครับแล้วถ้าผมซื้ออีกห้าสิบก็ร้อยใช่ป่ะร้อยมันสิบแลกได้ห้าสิบก็คือผมขาดอยู่ห้าสิบเศษพอดี นะคุณคิดว่าระหว่าง แม่ทัพลุงสามดาวกับกับปีกขั้นสามอะไรคุ้มกว่าแม่ผมผมเริ่มแม่ทัพลุงนะนะเพราะมาหายากถูกปะนะเพราะฉะนั้นผมเริ่มแม่ทัพลุงนะครับ อ่ะเพราะงั้นเราจะซื้อนี่ก่อนนะจะผ่านไปห้าพันตำลึงนะ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อ่ะกดไปก่อน โอเค ทีนี้เราก็มาซื้อนี่ เนี่ยห้าสิบโอเค ห้าสิบพอดีนะ โอเค วันนี้เราจะได้ ปรับปรุงกองทัพเรานะ อย่างที่ผมบอกครับเอ่อเดือนนี้อย่างต่ำอ่ะผมต้องการให้กำลังรบผมถึง สี่พัน ล้านให้ได้นะครับ ต้อง สี่พัน ล้านแล้ว โอเคเราจะแลกเป็นงอนะ แลกงอแล้วก็แลกกำเหลงไป กำเหลงพอใช่ป่ะใช่พอเรียบร้อยจบ ได้กำเหลงห้าดาวแล้ว ดองมานานแล้วนะลกซุนก็ปาไปหกดาวจริงกำเหลงต้องห้าดาวแล้ว เอ่อ สิบห้ากัน โอเค เอ่อส่วน เอ่อน้องเฉียนก็สามดาวนะ <laughs> เรียบร้อย let's go boy โอเค เยี่ยมไปเลยนะไปเช็คแม่ทัพ นี่นะครับเพิ่มดาวนะ เพิ่มดาวนี้ก็จะเปลี่ยนรูปแบบนะ เรียน damage ตนเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เพิ่มอะไรบ้างนะมันมันดูไงไหม กดดูไม่ได้เลย ช่างเถอะเพิ่มไปก่อนแล้วกัน นี่ เพิ่มเท่าไหร่อะตอนนี้ ปลดล็อกรูปแบบใหม่หกสิบสองล้านนะโอเค อ่ะ มาตอนนี้ห้าดาวแล้วนะเรียน damage ตนเพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดโจมตีเพิ่มอีกแสนหนึ่งประมาณนะแล้วก็น้องเฉียนนะครับน้องเฉียนอัพไปสามดาวจะได้ เอ่ออัตราหลบหลีกของตนเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลือดเพิ่มสามล้านนะแล้วไม่ทับงอกทั้งหมดตัวเอกเลือดเพิ่มอีกแปดล้านก็โดยรวมเลือดเพิ่มสิบเอ็ดล้านนะครับ จัดไปอย่าให้เสีย ว้าว โอเค โอ้โห เท่าไหร่เมื่อกี้ร้อยสามสิบเก้า เนี่ยผมผมถึงบอกเลยว่าอัพเออแม่ทัพรุ้งคุ้มกว่าผมบอกเลย เพราะแม่ทัพรุ้งอัพดาวหนึ่งนี่คือแบบโอ้ค่ากำลังรบพุ่งกระฉูดเลยคุณดูนะเพิ่มเท่าไหร่ดูนะ สองร้อยล้าน แค่อัพสองคนนี่สองร้อยล้านละ สุดจัด โอเค that's good right that's good that's good อ่าทีนี้ก็อะไรต่อนะเอ่ออันนี้แบบผ้าแม่ทัพนี่ อ่ะเพิ่มอีกสามร้อยอันนี้ก็จะได้ damage เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ บุ้ม โอเคนี่เพิ่มอีก แล้วก็เรียง damage เพิ่มอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค สวยสวย มันเพิ่มแรงมากสี่ร้อยต่อ ต่อดาวเท่าไหร่แล้วตอนนี้บวกอีกหกสิบสามล้านตอนนี้จะ สามพันแปดร้อย นะ เกือบละเกือบละนิดนึงใกล้ละ หนทางสู่ สี่พัน ล้านอยู่แค่เอื้อมนะ มาดูว่าวันนี้จะถึง สี่พัน ล้านได้ไหมเอ้ยได้อันนี้ด้วย ได้ดาวเตียวหุย เจ๋ง นะโอเค เดี๋ยวรับนี่ก่อน ยังเหลืออีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เช็คนะครับนอกจากแม่ทัพแล้วอ๋อใช่ ผมจะอัญเชิญ เออผมเดี๋ยวผมจะเอาไปอัญเชิญนี่ดีวะ <laughs> อัญเชิญเสียวเกี้ยวสีดาว เพื่อนี่ เดี๋ยวจะจะเอาอันนี้ ผมจะเอาเตียวเซียนอ่ะผมจะเอามาเปิดไอ้เนี่ยเอามาเปิดท่าประสาน เนาะ ผมเอาเอาเตียวเดี๋ยว มันเพิ่มเยอะกว่า เอาเตียวแล้วกัน โอเค ไงต่อนะ อันนี้โอ้ได้หมวกเนาะโอเคลด damage ประลอง หีบเลือกอุปกรณ์ลุงที่ผมจะเลือกนะผมจะเลือกเป็นอันนี้ ผมจะเลือกเป็นนี้เพราะว่าจะเอาไปใส่กำเหลงนะเพราะกำเหลงมีไอ้หมวกยาแล้วนะให้มัน combo กัน โอเคแต่อีกล้านหนึ่ง เรามีให้เปลี่ยนเยอะฮะตอนนี้โอเค แม่ทัพก็มาเตียวเซียนมา โอเค แบบผ้าแม่ทัพเนี่ยได้อีกสองร้อยเก้าสิบนะอืม เดี๋ยวแป๊บๆเดี๋ยวว่า damage เพิ่ม แป๊บๆแป๊บเดียว เดี๋ยววันนั้นละชิวๆโอเคทีนี้ก็มาที่ส่วนของสัตว์เทพนะ อ่า จะเปลี่ยนอะไรดีเนี่ยเปลี่ยนนี้ I don't need you anymore บุ้ม โอ้สี่สิบล้านใช่ไหม โอเคผมจะต้องเอาไอ้ไอ้นี่ไปอัพไอ้ที่เวลสี่สิบอะ นี่สี่ห้า บุ้ม โอ้โห เพิ่มแรงเนี่ย เพิ่มเจ็ดล้าน โอเค ตอนนี้สามพันเก้าแล้ว สามพันเก้าแล้ว ขั้นสี่ โอเคเดี๋ยวเอาไปเรื่อยเนาะนะครับ ได้ร้อยสามสิบล้านนะ <laughs> แค่ใส่นะอุปกรณ์ทองมันแรงแรงมากนะ แรงมากเลย อันนี้อะไร อ่ะครบแล้วนี่โอเค โอเคจะรับอีกไหมรับอันนี้ล็อกอินโอเค แล้วตำลึงก็ดองไปเรื่อยเนาะนะครับ อ่ะผม อัพอะไรต่อดีอ๋อใช่ใช่ ไอต้องเปลี่ยน ถอดนี้ อืมผมใส่ให้คนอื่นดีไหม <laughs> เอาไงดี ผมถอดได้นะ นั่นคือผมผมเอาไปรีไซเคิลได้แล้วก็เอาไปใส่ให้ คนอื่นแทนอย่างไอเนี้ยให้จิวยี่ก็ได้ เพราะว่าทุกคนมีหมดแล้วอะทุกคนมีมีช่องหน้าหมดแล้ว เนาะยกเว้นก็แต่แต่จิวยี่มันเปลี่ยนออกก็ได้นะครับอ่ะเชิญไม่ได้ ถอดเท่าไหร่ โหใกล้สามล้าน <laughs> ก็มันแรงเนาะนะ อันนี้ก็เดี๋ยวถอดออกเดี๋ยวจะรีไซเคิลหมดเลยนะ อ่ะโอเควันนี้อาจจะนานหน่อยนะสำหรับสามก๊กนะเราไม่ได้ทำเยอะมากนะผม ต้องปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับ โอเคอ๋อใช่ใช่ ของขั้นหงมันสลักได้ ไอไอชุดของวุ้งมันสลักได้มากกว่าใช่ป่ะแต่มันต้องไปซื้อ ไปซื้อจากจากร้านค้าที่เป็นเป็นหินลุงอ่ะนะผลึกลุง นี่ไง คือต้องไปซื้อทีหลัง โอเค อ่ะฮะ แล้วก็หลอมยานนะ หลอมยานไป โอเค ของลุงเพิ่มเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เยี่ยม อ่ะ ทีนี้ก็อันนี้เกะกะเหลือเกินเดี๋ยว รับไปก่อน ยังไม่ไป โอเค เพิ่มไปก่อน บอกว่าจะให้กำเหลียงเราเป็นแบบ super tank เลยนะ <laughs> กำเหลียงเราตอนนี้ต้องเป็น super tank นะ แทงเวอร์เวอร์ คู่ของโคแทงแล้วก็ตีแรงๆไปเลย จบๆ เพราะเขาเป็นคนที่เปิดหัวคนแรกนะ เขาต้อง ซับไปก่อน สกัดให้หมดเลย สักหกสิบเนาะ ผมให้สักหกสิบแล้วกัน ให้คนอื่นมั่ง โอเค เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้กำเหลงตียี่สิบเจ็ดล้านนะ แซงหน้าไม่ทับลุงเราไปแล้วนะ โหสัสสัส <laughs> คนเดียวคนหนึ่งคนหนึ่งก็ตีสิบสาม เอ่อสิบสามสิบกว่าล้านนี่กำเหลงตียี่สิบเจ็ด มันจะโหดไปแล้ว โอ้ชิต เอ่อผมหลอมของนี่ก่อนเนาะ ผมหลอมของนี่ก่อน โอเค อันนี้ยังไม่ได้หลอมนี่หว่า แต่เราทำนี่ก่อน ไหนก็รวยแล้ว เท่ากับว่าอัพขั้นแรกเราใช้ไปร้อยหนึ่งนะ โอเคหมื่นห้าสองล้าน ผมเน้นเพิ่มโจมตีไปดีกว่า นะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเน้นป้องกันหรอกเอาเน้นโจมตีหนักๆไปก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมอยากจะผ่านไอ้ไอ้ด่านนั่นแหละดันเจียนยากอ่ะ เอ่อต้องเตรียมตัวสำหรับห้วงมิติในอนาคตด้วยนะ โอเค สามพันสามสามเก้าหกหก โอเค ประมาณนี้ก่อน สามเก้าหกแปดโอเค พัฒนาเลื่อนขั้นโอเคพัฒนายังไม่ร้อยห้านะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ทองแล้วก็ไอของสัตว์เทพนะครับเราใกล้จะสี่พันล้านแล้วนะ จัดไปบึ้มบึ้ม เนี่ยผมบอกแล้วอัพแม่ทัพคุ้มกว่า ดีนะที่ผมไม่เอาเอาไปผ่านปีกผมว่าผมโชคดีละอ่ะก็ ถือว่า เพิ่มได้เยอะนะครับวันนี้เราน่าจะเพิ่มพังไปเท่าไหร่นะ สามพันห้าเมื่อกี้สามพันห้าตอนนี้เราเพิ่มไปสี่ร้อยล้านอะตอนเนี้ย นะครับ แค่แค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีอะเพิ่มไปสี่ร้อยล้านแล้วนะครับ โอเค ใจจริงก็มีหลายอย่างที่ผมอยากจะซื้อนะนะครับไอ้พวกเนี้ย นะอยากซื้อมากเลยนะ ยังต้องเสียตั้งหมื่นตำลึง อันนี้ก็สองหมื่นตำลึง นะ สองหมื่นเนี่ย หมื่นห้า สิบห้าห้าเจ็ดสิบห้าไม่คุ้มหรอก สี่แปดสามสองสามหมื่นสองพันตำลึงโอ้ใช่ไหมใช่ปะ ใช่ประมาณสามหมื่น เราไม่น่าจะรวยขนาดนั้นนะ หมื่นสองสิบสองห้าหกสิบ เอ่ออันนี้เอาไว้ทำ ชิ้นส่วนไหมครับทองนะสามสิบ เก้าสิบอ๋อทำซูนเซ็กสามดาวได้โอ้ อืมน่าสนน่าสน ตอนนี้เราน่าจะเริ่มต้องเริ่มขุนแล้วนะฮะสำหรับแม่ทัพทองของเรานะฮะ ไอ้ลุงไม่ต้องห่วงแล้วมั้ง ใจจริงอยากเติมนะแต่ว่า ไอ้ครั้งไอ้ต่อไปมันเท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบใช่ป่ะสำหรับน้องเฉียนอะ เพราะร้อยสี่สิบผมคงไม่น่าจะไหวนะ ครับ ใช่ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบเอ่อไอเศษที่ยี่ยี่หกใช่ป่ะ ลืมเนี่ย ยี่สิบหกห้าสามสิบร้อย หกห้าสามสิบร้อย ร้อยสามสิบ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยห้าสิบร้อยสามสิบเศษ ก็ไม่พอดีอะนะว่าประมาณนี้จริงๆแล้วนะครับมันเสียเวลาแล้วนะครับก็เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวอนาคตก็น่าจะสี่พันล้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวประกาศล่วงหน้าเลยครับว่าตอนนี้กำลังเราสี่พันล้านแล้วประมาณนี้เลย <laughs> สี่พันล้านแล้วอ่าประมาณประมาณค่าเลยว่าตอนนี้สี่พันล้านแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่มารับชมคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมนะก่อนจบคลิปนะฝากกดไลค์กดซับเป็นใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับก้าวสู่สองซับด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับ